จะใส่ขอบมือนะคะ อันนี้แขน เราจับจีบแล้ว นะคะ อันนี้ขอบมือ นะคะ ขอบมือเนี่ยเป็นผ้าแม้ว มันไม่พอ อันเนี้ยด้านที่เป็นสาบเราก็เอาผ้าซับใน มาหลบ มาต่อค่ะ ต่อแล้วก็หลบ แล้วก็ไปรีดให้เรียบร้อย หาความกว้างของแขนที่เราต้องการ ขอบมือที่เราต้องการ แล้วก็พับสาบ เวลาพับสาบเนี่ยให้เลยออกมา เพราะเดี๋ยวเราจะเดินตกร่อง ตรงนี้ นะคะ ทีนี้เวลาเอาขอบมือเข้ากับแขนนะคะ เราเช็คแขนตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้จะเข้าขอบมือ ก็วางแนวที่เรารีดมาเนี่ยค่ะ ที่ความกว้างที่เราต้องการเราไปรีดก่อนใช่ไหม รีดแล้วก็เอาแนวที่เราต้องการมาวาง วางให้ตรงกับเส้น เส้นของของแขนเนี่ยค่ะ ที่เราที่เราเดินจีบหรือว่ารูดเอาไว้แล้วนะคะ เดินไปก็ดูไปนะ คอยเช็คว่า เส้นมันตรงไหม เนี่ยเดินไประยะหนึ่งเราก็ยกผ้าดู ยกผ้าดูเป็นระยะระยะนะคะ ระยะหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วทุกระยะหนึ่งนิ้วอะค่ะ จะได้ไม่ขยื่น อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็หลบ พับมาอย่างนี้ จะพับง่ายเพราะว่าเรารีดก่อนแล้ว นะคะ เราก็ จับตรงนี้ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดค่ะ กัดตกล่องเลย กัดไม่ต้องถี่ แล้วเราก็เดินตกล่อง อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ ตามนี้ นะคะ พอเดินตกล่องแล้วเนี่ย ก็จะได้อย่างนี้ อันนี้คือด้านใน อันนี้คือด้านนอก โอเคนะคะ